ถ้าคอเสื้อใหญ่ก็ไม่ต้องเอาออกไปข้างนอกเพื่อเปลี่ยน แค่ดึงเส้นแล้วคอเสื้อจะเล็กลง จัดตำแหน่งตะเข็บไหล่ทั้งสองด้าน ดึงคอเสื้อไปข้างหน้า ค้นหาจุดศูนย์กลางของขอบเสื้อ ทำเครื่องหมายจุดศูนย์กลาง ขอบคอเสื้อใหญ่เท่าไหร่เราก็วาดขนาดที่เราต้องการให้เล็ก นำเข็มและด้ายที่เตรียมไว้ออก เข็มออกมาจากด้านในและด้านนอกทำมุม สี่สิบห้า องศาตรงกลางปกเสื้อ ตำแหน่งห่างกัน หนึ่งเซนติเมตร ใส่เข็มเข้าไปข้างในอีกครั้ง ห่างออกไป หนึ่งเซนติเมตร ออกมาจากใต้ปลอกคอทำมุม สี่สิบห้า องศา เป็นระยะ หนึ่งเซนติเมตร ไปอีกตะเข็บตรงกลางปก นี่เรียกว่าเข็มข้าวสาลี สามารถปิดคอเสื้อขนาดใหญ่ แขนยาวปากกว้างสายสะพายไหล่และเสื้อผ้ายาวสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เช่นกัน ด้ายที่ใช้ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องแข็งแรง ต่อไปมือซ้ายและขวาร่วมมือกันเมื่อจะปิดเส้น ดึงด้วยมือซ้ายแล้วดันด้วยมือขวาเพื่อเอาด้ายที่เย็บ เข็มสุดท้ายได้เข้าไปข้างในพันด้ายและผูกปมไว้ข้างใน ตัดด้ายส่วนเกิน ปลอกคอที่ดัดแปลงนั้นเรียบและเรียบร้อยเหมือนเกลียวเล็กๆ คอเสื้อที่กว้างใหญ่แคบลงแล้ว แถมออกมาสวยงามมาก